สวัสดีครับทุกคนครับ นี่คือสกู๊ปพิเศษอีกเรื่องหนึ่งนะฮะไม่ใช่อะไรนะฮะ เรื่องนี้ก็คือสกู๊ปพิเศษ เรื่อง นะการกร่อนของกระแสลม และน้ำนะครับผมฮะซึ่งคลิปนี้ผมก็ตัดต่อนะฮะซึ่งเหตุผลก็เหมือนคลิปก่อนนะครับผม นะ ซึ่งทำมาเพื่อสื่อการเรียนการสอนนะครับผมเพราะเนื่องจากบางคนเขาแบบว่าเอ้ยทำหน่อยทำหน่อยทำให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ทำโพสต์ลง YouTube นะครับผมนะฮะเพื่อเขาไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรนะครับผม แต่จริงผมก็อยากทำเหมือนกันนะเพราะสื่อการเรียนการสอนให้กับคนที่ไม่รู้นะฮะให้กับคนที่รู้หรือว่าให้กับคนที่ไม่รู้นะครับผมฮะ แล้วก็ไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม
ขอถามนักท่องเที่ยวธรรมชาติว่า ภาพที่เห็นเหล่านี้เคยสงสัยกันไหมว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ฮ่าฮ่ามันคงเป็นเองไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่โดนกระแสน้ำและกระแสลมเล่นงานเข้าให้ ขอยกตัวอย่างการเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่ง ที่เราคงเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าพูดถึงถ้ำในเมืองไทย เราอาจสรุปได้ว่า ส่วนใหญ่จะเกิดในภูเขาหินปูน ซึ่งเจ้าหินปูนนี่ถ้าโดนน้ำและลมปะทะอยู่เรื่อยๆ ก็จะสามารถถูกกัดเซาะได้โดยง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำจากน้ำฝน เพราะเมื่อฝนตกลงมา น้ำก็จะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นกรดอ่อนๆ และเจ้าหินปูนนี่ก็แพ้กรดซะด้วย ดังนั้นเมื่อโดนนานเข้านานเข้าซ้ำๆ จึงทะลุกลายเป็นโพรงยังไงล่ะครับ อ๋อยังไม่หมดนะครับ น้ำก็ใช่ว่าจะทำลายเป็นอย่างเดียว สร้างสรรค์ก็เป็นนะครับ เพราะหลังจากนั้นสารละลายหินปูนที่มาพร้อมน้ำจะตกตะกอนกลายเป็นหินงอกหินย้อยอันสวยสดงดงามนี่แหละครับ แต่หินบางแห่งก็มีความทนทานต่อการถูกกัดกร่อนที่แตกต่างกันออกไป เพราะเมื่อโดนทั้งกระแสน้ำและกระแสลม หินที่ผุพังง่ายอย่างหินชั้นก็จะหลุดออกไป ส่วนหินที่มีความแข็งอย่างหินอัคนีก็จะพังยากหน่อย ดังนั้นสภาพหลังจากถูกน้ำและลมปะทะ ก็เลยเกิดเป็นรูปทรงที่สวยงามแปลกตาดังภาพที่เห็นนี่แหละครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามการรับชมในครั้งนี้นะฮะ แต่ก็ยังไงอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับผมนะครับผมก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I'll make you face this. I pulled myself so far. I'll make you face this.